หลังจากที่เราได้ทำการลงทะเบียนสมัครสมาชิกแล้วนะฮะก็จะเข้ามาในส่วนของหน้า Finish Complete Registration นะฮะซึ่งเป็นหน้าที่คุณกำลังดูวิดีโออยู่นั่นเองนะฮะหลังจากนี้นะครับก็ให้ทำการเข้าไป เช็คอีเมลที่เราได้สมัครไว้นะฮะอาจจะเป็น Gmail Yahoo หรือว่าเป็น Hotmail หรือว่าเป็นเมลอื่นๆนะฮะก็เข้าไปเช็คดู นะครับในส่วนของ Thai eBay Master นะครับจะมีการส่งอีเมลมาด้วยกันสองฉบับฉบับแรกก็คือจาก arm Thai eBay Master ตัวนี้ส่งจาก เว็บไซต์ผมโดยตรงนะฮะก็จะเป็นในส่วนของ การแจ้ง นะฮะรหัสผ่านแล้วก็ในส่วนของ User นะครับที่คุณได้ลงทะเบียนไว้ก็มีรายละเอียดสมาชิกนะฮะแล้วก็มีในส่วนของ รายละเอียดของ Password นะฮะก็ให้ทำการเซฟเก็บไว้ นะฮะ อีกส่วนหนึ่งก็คือมาจาก Thai eBay Master นะฮะตัวนี้มาจากในส่วนของการ เก็บอีเมลไว้เพื่อที่เราจะได้ทำการแจ้ง ในส่วนของบทเรียนนะฮะซึ่งตรงนี้สำคัญมากนะฮะคุณต้อง confirm ลิงก์ที่อีเมลนี้นะฮะในหัวข้อกรุณายืนยันอีเมลสำหรับสมาชิก Thai eBay Master เพราะว่าถ้าคุณไม่ยืนยันอีเมลนะฮะในส่วนของบทเรียนที่ผมจะส่งออกไปแต่ละบทเรียนเนี่ยจะผ่านทางตัวอีเมลนี้นะครับถ้าคุณไม่ยืนยันก็ไม่สามารถที่จะรับ บทเรียนต่างๆได้นะฮะซึ่งในบทเรียนเนี่ยก็จะมีลิงก์ที่ไว้สำหรับ ดูวิดีโอ นะฮะซึ่งสำคัญมากที่คุณจะต้องยืนยันอีเมลนะฮะถ้าใครไม่เจอนะครับในส่วนของ Inbox นะฮะลองดูนะฮะในส่วนของที่เป็น สแปม นะฮะที่เป็นโฟลเดอร์สแปมอาจจะหลุดเข้ามาในโฟลเดอร์สแปมนะฮะก็เข้าไปเลือกแล้วก็ทำไม่ให้ไม่ให้เป็นสแปมซะ นะฮะ แต่ถ้าใครเข้ามาที่ในส่วนของ Inbox โดยตรงก็ไม่มีปัญหานะฮะก็คลิกเข้าไปนะฮะตัวนี้จะเป็นภาษาไทยที่ออกจะผมไม่สามารถที่จะแต่งได้นะครับมันก็เลยจะ เเป็นที่เขาทำไว้ให้แล้วนะครับก็ให้คลิกตรงลิงก์ตรงกลางนี่นะฮะคลิกเพียงครั้งเดียวตัวนี้นะครับเพื่อเพื่อที่จะทำการยืนยันอีเมลของคุณนะฮะก็คลิกเข้าไปได้เลย นะฮะ เมื่อคลิกเข้าไปแล้วนะครับก็จะทำการ add อีเมลของคุณ เข้าสู่ระบบที่ผมจะสามารถส่งอีเมลไปแจ้งได้นะฮะหลังจากนี้ก็จะ เข้าหน้าในส่วนของวิธีการใช้งาน เว็บไซต์ Thai eBay Master ของเราซึ่งผมก็ต้องแนะนำว่าต้องดูอีก นะฮะว่าเรามีวิธีการใช้งานยังไงทำยังไงจะให้ ดูวิดีโอได้อย่าง ไม่ติดขัดแล้วก็ได้ยินเสียงผมอย่างชัดเจนแล้วก็ดูภาพได้อย่างชัดเจนนะฮะ ยังไงก็ต้องฝากดูวิดีโอนี้อีกนิดหนึ่งนะครับสำหรับวิดีโอการยืนยันอีเมลก็คงจะมีเพียงแค่นี้นะฮะขอบคุณมากครับแล้วเจอกันนะฮะในบทเรียนครับผมสวัสดีครับ